ขึ้นไป ลำตัวลงมานะครับ ระบบก็เริ่มโยก
ทีมงานหนุ่มเมืองคำนะครับ
อยู่ด้านขวาฝ่าเป็นทางที่ตั้งขึ้นเด้อที่ถึงนะครับ
ทีมงานหนุ่มเมืองคำนะครับ
190ผ่าน จะโตเข้าหาหัวขาวยังไงเด้อพี่น้องในต้องสนใจครับไป
ดันโต๊ะเขาเมฆนะครับ
หนุ่มเมืองไทยครับขึ้นไป ลำตัวลงมานะครับ ระบบก็เริ่มโยก เริ่มทำงาน
หนุ่มเมืองคำนะครับทีมงานหนุ่มเมืองคำเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ
รุ่นขารุ่นร่องไว้ครับ ขนาด1 นิ้วครับอ้อมเจริญ10 30ครับราคา1 นิ้ว
บิดถึงแต่ยังบ่ลงนะครับหนุ่มเมืองคำเป็นยังไง หางดีครับหนุ่มเมืองคำ
หางดีนะครับเบื้องต้นนะครับทีมงานหนุ่มเมืองคำนะครับเป็นผู้สร้างสรรค์
เป็นที่ระดับ ก่อนเขาเข้าหน่อยขึ้นมาไปเด้อคิดถึงครับ โยกตัวลดระดับลงมานะครับบิดสูงให้ความสนใจนำนะครับ
เอา
60ผ่าน
บังเล็กพร้อมครับบังเล็ก อ้อมเจริญครับ10 30ราคา
คนยังติดเบาคนยังติดตามมาอยู่นะครับทีมงานหนุ่มเมืองคำนะครับ
แต่พื้นแล้วนะครับคุณถึงครับ 275หนุ่มเมืองคำนะครับไปลงเล่นแต่เบาด้วยกันเลยเบาเรื่อง
อ้อมเจริญ อ้อมเจริญเนี่ยไอ้นุ่ม
ควันเริ่ม
10 30ราคานับเลย
จางๆ ห่างหายออกไปแล้วนะครับ
ของใส่กว่า
อ้อมเจริญครับ
ยังติดขึ้นมาอีกคือเก่านะครับ
10 30 ราคา
ทีมงานหนุ่มเมืองคำเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ
อ้อมเจริญ10 30บอก
นับเลยนับเลย
ขอให้โชคดีครับไปหวานตาม1 2 3ไป
ไปก็อยู่หวาน
หาช่องเรา หนุ่มเมืองคำครับอยู่ฝ่าขาวและบางด้วยกันหนุ่มเมืองคำ เยี่ยมมาหาเฮาเดี๋ยวพี่น้อง150ผ่านไปครับหนุ่มเมืองคำ
150 ผ่านไปนะครับ สำหรับทีมงานหนุ่มเมืองคำนะครับ
ระดับอย่างเดียวครับหนุ่มเมืองคำมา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 นี่วะ
ไว้บนพ่อว่าไว้บนไปหน่อย
บางน้อยอยากไหลๆนะครับตามรายงานนะครับ หนุ่มเมืองคำ180ผ่าน
180ผ่านหนุ่มเมืองคำ
หันมาดูครับหันมาดู ใส่หัวลงเลยนะบางน้อยนะครับบออยู่นะครับ200ผ่านไปครับหนุ่มเมืองคำ
200 ผ่านไปหนุ่มเมืองคำ
หันมาดูครับหันมาดูหนุ่มเมืองคำ80 90เป็นกันเป็นก้อนนะท่านหนุ่มเมืองคำ โยกตัวลดระดับลงมานะครับบางน้อยก็อยู่กับ ตาหวานนะครับกับตัวเคน บางน้อยนะครับหนักเลยครับหนักเลย เมืองคำอยู่เป็นกันไปครับมีเกียรติที่แท้ได้พี่น้อง240ผ่านครับหนุ่มเมืองคำ
240ผ่านครับหนุ่มเมืองคำ
เบิ่งครับเบิ่งครับ บางน้อยแต่พื้นแล้วนะครับ115บังต่อไปครับ1 นิ้วปล่อยอุบล10 30ราคาครับขอทางหน้าฐาน ไอ้นั่น นับปล่อยอุบลครับปล่อยอุบล พร้อมเข้าที่ครับ1 2 3ไป นี่คือหนุ่มเมืองคำนะครับเป็นไปครับเวลาเท่าไหร่ละสี80ก็ผ่านครับ
80ผ่านต้นไม้ของผมบังสูงนะครับ
90อีกก้อน
ดูติดกับต้นไม้เลยนะครับ
90ก็ผ่านแล้วออกมาฝากแจ้ง
ต้นไม้สูงเลยนะครับ
ตามลงมา300พอดี
300พอดีนะครับทีมงานหนุ่มเมืองคำนะครับเป็นผู้สร้างสรรค์